ดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง โอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผม เสียโอปอนะ FC นะครับผมครับวันนี้เราจะมาแก้บนนะครับผมที่ดอนปู่ตานะครับผมก็มีสายบุญนะครับสายบุญได้ร่วมบุญมาหลายท่านนะครับผม นะฮะครับวันนี้เราก็จะมา แก้บนด้วยนะครับได้เตรียมผลไม้เตรียมบายสีเตรียมรูปปั้นปู่เพื่อจะมา แก้บนนะครับเนาะนี่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราขนไปนะครับผม
โอ้ยน้ำแห้งเนาะค่ะมือนี่ จ้าขามลำบากอยู่เด้อมือนี่พี่น้อง
เอาเสื้อผ้า ผู้ใด
ค่ะโอ้ยทางขามยากบ่ ขามยากเนาะ โอ้ยขามยากเนาะค่ะทางก็ได้เอาล่อไว้
ครับผมวันนี้ก็ได้มา แก้นะครับผมได้มาแก้ที่ศาลปู่นะฮะศาลปู่ตานะครับศาลปู่ นะครับที่เราได้889นะ FC นะนี่นะฮะ
น้อยเพิ่นมาเลี้ยงเออรู้เนี่ย
ครับวันนี้เราก็ได้ เตรียม ที่จะแก้นะครับแก้บนนะครับเนาะ นี่นะฮะที่ศาลปู่นะครับวันนี้วันพุธพอดีนะ FC นะวันพุธพอดีจะมาแก้บนนะครับแล้วก็ ท่านรองก็จะ ขอเหมือนเดิมนะครับท่านรองก็จะพาขอกันเช่นเดิมนะฮะเอาสวัสดีครับสวัสดีครับผมท่านรองสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ
งวดที่ผ่านมานี่โอ้
ครับครับ
เฮกันลั่นเลยนะครับเนาะ
ครับ
แม่นสมคำล่ำลือนะครับ
ครับ
ดอนปู่ตาชัยภูมิเรา
ครับ
นะครับวันนี้ FC ก็บอกว่าให้ท่านรองจุดให้อีกนะครับผมขอ
ครับครับครับ
เหมือนเดิมนะครับ
ได้เลยได้เลยครับ
เพราะว่าท่านรองจุดทีไรนี่หมัน
ครับมัน
แปลกนะผมก็งงอยู่ คือว่า เลขธูปอะทำไมมันแม่นจังเลยนะครับท่านรอง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมไปจุดแต่ละที่ก็เอาแบบนี้แหละ
ปรากฏว่าเข้าเป๊ะๆตลอดเลย
เข้าเลยครับผม ครับครับ
ปาดวันนี้ก็จะขอเหมือนเดิมนะครับท่านรองเนาะ
ครับผมครับ
แล้วก็วันนี้จะพาเข้าไปข้างในด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับ ตรงข้างในผมไปตัดน้ำตัดอะไรออกหมดแล้ว
ใช่ไหมครับ
ทางเดียวแล้ว
โอ้ครับผมเอา FC รอนะครับรอให้ท่านรองทำพิธีนะครับว่างวดนี้นะครับงวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับแต่ว่าจุดธูปทีไรนี่จะเข้าตลอดเลยเหรอครับท่านรองครับสถิติที่ผ่านมา
ครับครับ ครับผม ครับครับ
กี่งวดแล้วครับผมที่เขาเข้ามาเนี่ยครับพอจำได้ไหม
โอ้หลายงวดแล้วครับ
หลายงวดแล้วเหรอครับ
ครับครับ
งวดที่แล้วก็889แต่เราเห็นเป็น839กันเยอะเนาะ
แมน
<laughs> ท่านลองได้ไหมงวดเมื่อกี้
ผมไม่ได้เลยผมทั้งหมด5,000เหรอ
โอ้ยไปเอา839ใช่ไหม
ครับผมจะเอาเงินล้านเลยล้านตัวเอง
จะเอาเป็นล้านเลยใช่ไหมงวดนี้เห็นว่าเอาคักๆเลยเหรอท่านรอง
ครับผมครับผม งวดนี้จะเอาคักๆเหรอ
โอ้ครับผมเอา FC รอไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ท่านรองทำพิธีนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตจัดสถานที่ก่อนนะครับ
ครับครับ ผม
ขอบคุณท่านรองครับผม
ครับ
ใจอ่ะ
ถูกใจใช่ไหมพ่อ
โอ้
ถูกใจถูกใจ
โอ
ถูกใจไหน ยับขยับให้หน่อย
้
ป้าดพุ่นน่ะเพิ่นอันนั้นหลาย
เอา
เบียร์อัน
โอ
ฟ้องฟุ้งเลย
้วันดูอีพอ
ป้าด
เมื่อนี้ลูกหลานมาอีกตองว่าเด้อ
โอ
เพราะว่าจังไหนกะไอ้โจ้ให้หมาคือเขาละ
้ ครับ
ถ้า
โอ้พุ่นน่ะเนาะ
ผมประมาณพอดอกสมานงอนนี่
เบิ่งบ่เคย
ครับเชิญ
ละเอา
เห็น
ครับพ่อครับเชิญ
จริงๆเลยพ่อ
เชิญเลยค่ะ
โอ้เขาท้าไว้แล้ว เขาคุณท้าไปละ
จังใดอันฟ้องอันฟุ้งเลยแหม่
เดี๋ยวอันนั้น
อันเรายินให้เราเลยสิล่ะ
ไหน
นั่น
ย่างให้เพิ่นเห็นเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยินเราให้เราเนี่ย
เออเฮ็ดเลยพ่อเฮ็ดเลย
ให้พ่อจัดการเลยครับผม
ยินเราให้เราเนี่ยน่ะ
มีอันนั้นบ่
ครับ
เขาเจ้ามีธูปมาบ่
มีผมมีโยนนะบ่
นั่นเด้จ้าธูปอยู่นี่
บ่มีก็
โอ้เลขธูปบ่
มีธูปอ่ะ
แล้วจบ
อีพ่อว่าจังไดนะ
อืม
เอาว่ามันจะ
ของพ่อจุดยามไหนเข้ายามนั้นเลยบอกพ่อ
ครับเพราะว่าผมเอา
โอ้
อื
ที่แล้วผมเอา
ม
เอา
ไปทำพิธีอยู่บ้านอยู่น้ำ
ครับผม เอา FC พิมพ์รอไว้นะครับงวดที่แล้ว889นะครับ
มื้อนี้ปู่เพิ่นมากหลายอันฟองเบียร์ฟุ้งขวดเลยเด้
โอ้พ่อท่านรองบอกว่า
เออเพิ่นถูกใจเด้มื้อนี้เพิ่นได้หลายสีมื้อนี้
พุ่งเลย ถึกใจ
ดอกไม้เก่าจ้ะ
เนาะเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ
ลงไม่ละลงไม่ผมคนละมาไม่ละ
ต้นบ่ เก็บมาใหม่
เออจะมาไม่ละเอา ไม่ละ
เขียนหน่อย
เป็นน้อยเป็นน้อย
มื้อนี้ได้รูปปั้นปู่ย่าเนาะค่ะโอ้ยระวังเด้อจ้าบาดนี้
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เป็นน้อย เป็นน้อยมันเปิดแล้วเนาะ มาบ้านเปิดแล้ว
ครับ ท่าน พ่อที่เป่าสักคีท่านบอกว่าธูปอันเนี้ยพ่อไปจุดทีไรเข้าทุกทีเลย สงสัยต้องขอติดตัวสักอันนะมั้งเนาะ
นั่น จุดนำกัน
หยอกหยอก
เบิ่งกล้องกันแล้วก็เขาจักบาท
อ่ะไป
บ่เด้อพ่อ
ปกติผมจุดเก้าแหละครับของผม ที่ไปน้ำต้นไม้นะ
6 พฤศจิกา 2568
บ่พึ่งบ่บุญบ่ละมีพอละที่เราละ
โอ้ยเจ้ากวนเถอะเว้ย
เก้าดอก มาขอให้ยาค่ะเบิดไป ขอจุดนั่น
ผู้เด้อผู้เด้อ
เรามักบ่พ่อ เราถือใจบ่พ่อ
เราถือใจว่าได้ถือใจ
โอ้มันถือใจบ่พ่อ
สุดยอดเลยแล้วเรา
ครับถือใจ
พุ่งเลยนะครับ
พุ่งจูดเลยเหรอ
เออ
เราถือใจเราดูดแห้งเนาะ
เราดื่มเบียร์เย็นโอ้ถือใจแล้วเหรอ
แล้วมาเป็นไหก็มีนะพ่อนั่นน่ะ
ครับผม
หลายอันเด้อนี่
อุ
โอ้ไผ่ก็มีอูก็มี
เออ
อันเปิดไฟแล้วเนี่ยอูน่ะ เปิดไฟแล้วเนี่ย
อะไร
ความเสียบ
โอ้อยากรู้ป่ะ
ครับเอามาเสียบนี่ เอาบ่ต้องเสียบ
เออ
เพราะว่าตัวนั้นเพิ่นเสียบไว้แล้วนะ
นี่ก็ได้หรอกเออ
เปิดฝาอูให้เราเนี่ยพ่อไง เออเปิดให้เราแล้วก็หลอดจุ่มลงไป
เมื่อนี้มีให้เลือกหลายหลายอย่างแล้วแต่ปูมัก
เออ
มีหลายอย่างแล้วแต่มักปูมักอันใดขายอันนั้น
โอ้ หลายแนวหลายเติง โอ้แต่เดี๋ยวครับโชคมาที่พ่อเอ้ย
โอ้จังสี่เฮ็ดสามประตูปูเอ้ยจะแม่นปึกหลาย
ผมเฮ็ดฝึกกับก็มั่ว ผมเฮ็ดประตูเดียว
งวดนี้เอาใหม่พ่องวดนี้คักๆเลย
อันนี้สามตัวตรงๆนี้
มันไม่ยังมันแข็งอยู่มันแข็งอยู่
นี่มีดนะ
สามตัวตรงๆนะครับ
เอาคือตรงไหนที่พ่อเปิดไว้นี่แม่นโอ้นี่แม่
ผมว่าเป็นหยังดอกพ่อมันต้องใส่อันนี้แม่นมันเป็นแกบข้างในครับมันมีน้ำครับ
ครับครับครับเออเอา
เดี๋ยวเพิ่นสันเบียร์ก่อน
ครับผม
อันเนี้ยบ่พอ
บ่มีแก้วไหมเราเนาะเย็นเบียร์เย็นเราให้เราอีกแก้วหนึงนะ
นี่บ่แก้ว
เย็นเราให้เรานะ
แก้วมีเยอะ
เย็นเอาเกือบเตรียมแก้วพุ่นเด้อ เราซัดกินคักๆรถ เราได้สันให้เราได้ ชมเชยคักๆคักๆรถ เราจะได้เฮาบ่พลาด
เออ ทั้งเราทั้งเบียร์ละมื้อนะ เอา ดื่มก็คักรถมื้อเดียวแล้วก็บอกอีกคัก
ได้สามกษัตริย์บ่มื้อน่ะ
ตรงๆเลยให้ตรงๆเลยพออย่าผิดอย่าบังลูกหลาน ตรงคือตรงแล้วจะอ้อมค้อม อ๋อเลขหาคือเลขหา